เลยช้าคังคกไอ้ลกแผ่นดินไอ้ลิ้นสองแฉกไอ้แหวกกอหญ้าไอ้บ้า500ปวกใต้หลังคาประจวบปวดท้องร่องว่องกัญชาปลาไปกินเบ็ดเห็ดสามสีทีนี้สามรสเสียงดังทังตีเหล็กเด็กปัญญาอ่อนนอนกับกระโปรงกะโหลกซออู้หูไม่กลับย่างเกลือเชื้ออหิวาหมาขี้คอขึ้นสนิมหิมสายขาท่าสุนัขตะวันตะบัวกล้วยตากแห้งแกงฟักทองทองเจ็ดโคตรมดเช็ดเจ็ดเต็มตัวไม่รู้จบตบขึ้นอือหือขึ้นคอหมอแขกเหงือเผือกลมควันมันสำปะหลังโกดังเก็บโซผัดเผ็ดเป็ดทอดกระเทียมเยี่ยมตกมาหมาเกาเลือเดินขึ้นหลังถังหมักขี้ดีไม่ห่างเหินเดินไม่ดูทางก้างติดคอหม้อก้นทะลุกระชุก้นรั่วหัวองคชาตกระจาดปลาแห้งแทงไม่เข้ารูปะทูแม่กองสององคตหดหัวในกระดองสมองเท่าเมล็ดถั่วตัวกินไก่ใจปลาซิวหิวตลอดศพงกเป็นนิจศิลป์หินใต้บาดาลดานักเลงเพลงผิดคีสีท้าบ้านจาดเปื้อนข้าวแมลงสาบทรงเครื่องเปลืองข้าวสุกกระปุกตั้งชายหายปลาแดกคนแบกกุ้งถุงข้าวเปลือกเสือกทุกงานหมาสังคมพระห่มสีซี่ศพไม่ฉีดฟอร์มาลีนกระถิ่นริมรั้วบัวเต่าถุยอุ้ยไร้สังกัดกระปิดทั้งคืนหื่นเป็นสันดานขวานผ่าซ่ากากสิ่งปฏิกูพยูนตากแดดและสองนอจอหนังตะลุงถุงสองใบไข่ลูกเดียวเที่ยวห่วยห่วยช่วยสังขยาบูกระต่ายขูดมะพร้าวชาวสวนทุเรียนตะเพียนหางยาวเป้าหางขาฉลาดแต่เรื่องโง่โง่บุรุษมนุษย์สามาเชี่ยวชาญแต่เรื่องชั่วแกงคั่วหอยขมนิยมแต่เรื่องผิดจิตวิปลาสธาตุเงินตาชดายอดหางไม่หลักปักขี้เลนจิ้งเหลนหางไหมตะไคร่ในท่อน้ำยำตับเป็ดผู้เช็ดหน้าด้านด้าคอหานส้วมซึมอึมครึมตลอดชาติหาดจอมเทียเชี่ยตะบันมาปากปากกระโหส้วมสาธารณะกระบะขี้แมวเดือแก้ว20ฝีพายควายเขาหักปากโคนเลตะเถนตกใต้ถุนในละคุณแผ่นดินเกิดระเบิดแสวงเครื่องพกกระเดือกตำข้าวมะพร้าวห้าวยัดปากกระเบือยัดก้นคอยแต่เลียเตี้ยหมาตื่นปืนกระบอกคดไอกบฏต่อราชบัลลังก์นี่ขนาดคิดไม่ค่อยออกนะเนี่ย